เสร็จแล้วนะคะยำ ส้มตำรวมมิตรส้มตำรวมมิตรนะคะ เสร็จแล้ววันนี้ส้มตำยายกอเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะยายกอชาแนล วันนี้มากินส้มตำนำกันได้ค่ะ ได้ส้มตำรวมมิตร ส้มตำรวมมิตรนะคะ มีปลาหมึกมีหมูยอ อ่ามีข้าวโพดค่ะ มีขนมจีน นะคะมากินนำกัน อ่าลงมือเลยหิวแล้วหิวแล้ว กินไหมคะ
เอาอันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเอาเลยค่ะ <laughs> มา แซ่บปะครับ
เผ็ดไปไหม ตำยังวะ ตำยัง
ตำรวมมิตรมา ขนมจีนใส่น้ำ แล้วก็ ปลาหมึกเป็นไงอร่อยปะ อืม <laughs> เป็นไง
ครับ
หืม อร่อยเนาะ
แบบไม่กินเขา ไม่กินเขาใช่ไหม
นี่กินของกับลูกชายส้มตำ มาค่ะมานั่งด้วยกันเร็ว มานั่งตรงนี้มาเอาน้ำปลาไหมคะ น้ำเดี๋ยวโอเค
ไม่ลูก
โอเค
นั่งกับคุณยาย
อ่ะ
ชื่อน้องอะไรนะครับ น้องนานา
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 มาเยี่ยมพี่ภูผา
ไหวไหมลูก มาเชื่อมาเลย
อือหือ
คนหน่อยกินเผ็ดป่ะเด็ก กินเด็ดแล้วขอบคุณ อือหือ เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
ทำยังไง กินเข้าไป
อือหือ
อืม จะลอกหมดถ้วยเลยไหมเนี่ย ฮะ
กินโชว์กินโชว์
อืม
อื้อหือเก่งเลย
ฮัลโหล หมดจริงเลยเนี่ย
<laughs> ดูกล้องเลยนะ เอาให้หมดเลยนะ สู่ลูกไส้อะไรบ้างเนาะ
หืมไปไหนลูก
อิ่มแล้วใช่ไหม
ไปดูน้องอาบน้ำ
อะไรนะคะ ขออะไร ขออะไร
อืมติดคอ
อืม แตงโมกระโดดค่ะแตง
มันมีขาบ่เนาะ
แตงโมกระโดดค่ะ
ปลาหมึก โอ้ยไง
อืม กอสูบป่ะเนี่ย
อืม
อร่อยไหมคะ เสียงเด็กร้อง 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 เออสู้ <laughs>
มันลงแล้วลูก
อร่อยไหมครับ รสชาติเป็นยังไงแซ่บบ่ อือหือ มึงจะทากินละแสดงว่าหิวคัก อือหือ หิวข้าวแห้งกันนะ เออ ก็ได้ตำบักหุ่งสู่กันกิน
โอ้ย
สู้ได้ สู้ตายเลย อร่อยไหมครับ แซ่บทั้งหิวข้าว <laughs> ส้มตำเป็นส้มตำรวมมิตร ใส่ ปลาหมึกใส่หมูยอ
ว่าแต่พ่อแม่พี่น้อง
เอาไหม แตงโมมาที่นี่ตบท้าย ตบท้ายกินแตงโมอือหือ
มันมาเย็น โอ้ย แก่เพชรได้ดี
เก็ดได้ดี แตงโมหวานหวาน เสียงหลาน หลานออกใหม่แต่หลานชาย ได้ได้ยินเสียงหลาน <laughs> ไอ้กอแต่หลานชายอีกคนหนึ่ง กินข้าวอิ่มแล้วค่ะวันนี้ยายกอชาแนลค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ยายกอชาแนล ให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย ยายกอจะตำส้มตำนะคะ ใส่พริกค่ะใส่พริกค่ะ
เดี๋ยวหนูเอาให้
มันจะแสบเข้าตาไหมลูก
ต้องแสง
เผ็ดนะเผ็ดเลยนะ มีด ยายกอส้มตำ
เดี๋ยวหนูขอใส่บ้างนะ
อ่าใส่สิ เอามาไม่เอามะนาวก่อนสิคะ
เอามะนาว
เอาเครื่องปรุงใส่ก่อนค่ะ มะนาวก่อน มะนาวเอาปลาร้ามา ปลาร้ามาค่ะนี่ไงคะปลาร้า
ปลาร้า
ค่ะ ช้อนขอช้อนหน่อยนึง ช้อนอยู่ทางโน้น โอเค สองช้อน โอเค ใส่อะไรอีก ใส่
มะนาวไหม
มะนาวใส่แล้วค่ะ ใส่ชูรสนิดหน่อย
มะนาวทำไมถึงไม่บีบคะ
ไม่บีบหรอกค่ะ เดี๋ยวมันเปรี้ยว โอเค
คุณแม่หนูลองบีบเลย
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่บีบเวลาเราโขลกมันก็
ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกก็
ไม่ใส่ปลาหมึกจ้ะ กินได้ไหมเผ็ดๆเนี่ย
ไม่
ไม่ได้เหรอ
หนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบพริกหนูชอบแต่หนูใส่แต่ปลาร้าได้อย่างเดียว
เดี๋ยว ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเอานี่
หนูก็ยังตำส้มตำเองได้เลย
เออเหรอ
ตำส้มตำเองหนูตำได้
โอ้ค่ะส้มตำค่ะ ตาแซ่บหลาย ชิมก่อนค่ะ อือหือ อร่อยมากเลยนะ
น้องอะไรนะชื่อน้องอะไรนะ น้องนานาน้องนานา
นานา
ช่วยคุณยายด้วย
หนูขอชิมหน่อยหนูขอชิมหน่อย
เดี๋ยวตำไม่เผ็ดให้ เอาไหม เอา ใส่ข้าวโพดค่ะ ใส่ปลาหมึกใส่หมูยอ
มีน้ำยำอยู่แล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วน่ากินไหมคะ?